เราจะมาดูกันนะครับว่าในใจของยูจินั้นมีอะไรอยู่ข้างใน มีกูไงล่ะ รู้จักกูไหมล่ะ เนี่ย กูชื่อว่า
ที่นี่ที่ไหน แล้วมึงเป็นใคร
เออเป็นใคร
เกย์มั้งไอ้เหี้ย
ฉันก็คือ
เบอ
ใครมึงรีบพูดมาได้ไหมเนี่ยไอ้เก
อะไรมึงเนี่ย
มึงจะตอบสุดนะ ฉันก็คือ เฮ้ยฟิกเกอร์ยำกับ
เฮ้ย
แกคิดจะทำอะไรฉันนะไอยูเก
โอ๊ยเจ็บจังเลยอ่ะฉันไปชดนะนะยูจี
มือกู ทำอะไรมึงจะตอบกูฉันเป็นใคร
ไม่โดนอะไรเลยสักนิดเดียว
ฉันก็คือ
โอ๊ย ไปตายซะมึง
ราชา ราชาอะไรล่ะ บอกชื่อมาก่อนเถอะ
สวัสดี
ฉันชื่อสุกุนะ
โอ้โห
นั่นนายชื่ออะไรล่ะจ๊ะไอ้เกย์
ยังอีก ยังอีก
ใหญ่
ยังอีก
อืม
ยังไม่เลิกนั่งทับอีก
อายุประมาณสองขวบ
ใครก็ได้เอามันออกไปจากโลกกูที
ขนาดนี้เนี่ย
ไม่
มึงนะ โอ้ยฉันอายุสิบ
มึงบ้าอะไรของมึงเนี่ย
สิบ เหรอ ว้าวอายุสิบขวบเป็นหลังจากฉันได้แค่สิบเอ็ดเอง อะไรของนายเนี่ย โอ้ยลึกไปไหม
ช่างมันเถอะ
ฉันจะเล่าไปในอดีตของฉันนั่นก็คือ
ว้าว
ตอนนั้นฉันน่ะโดนกักขังเป็นเวลาหลายล้านปีแต่ฉันก็หลุดออกมาได้
อะไรเนี่ย โอ้โห นี่มึงขี้โม้หรือเปล่าเนี่ย
แน่นอนว่าฉันมาสิงร่างนาย
พ่อมึงดิ
เข้าใจไหมยูจิ ไหนรู้ชื่อ
ปวดขี้วะ เอาไปไหนมึงอะ
รู้ชื่อฉันใช่ไหม
ไปขี้ไงเออไปไปขี้กับเพิ่มไป
จะบอกให้แกก็ได้นะว่าฉันเป็นใคร ฉันคือราชาเกย์สาบสาบเกย์เว้ย
คนพากย์แม่งก็พากย์มั่วไปหมดเลยอ่ะ
อะไรของมึง
อยากโดนตอบมากไง
ก็ใช่ดิคนพากย์เป็นพากย์มั่ว พากย์มั่ว
ไอ
มั่วมั่วเก่งมั่วเกิน
ตื่นแล้วนะคะโอ้โหมันตื่นมาได้ไงนะชีเปลือยได้ไงเนี่ย
ใครก็ ที่ ว้า
เออเออคุณตื่นมาได้ไงเนี่ย
ไหนไม่ต่างจากเดิมเลยนะยูจิ